ก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ทางสภาการศึกษานะคะก็ได้มีการจัดงานร่วมกับ TMA นะคะซึ่งก็เป็นการร่วมมือกับภาคธุรกิจนะคะในการที่เราจะต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาเกี่ยวข้องอย่างยิ่งในการพัฒนาเยาวชน แล้วก็เยาวชนของเราเนี่ยไปสู่การสามารถในเรื่องของการแข่งขัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวชี้วัดที่มีความสำคัญ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเราก็จะได้มีการ คุยกับภาคธุรกิจนะคะแล้วก็จะได้คุยเรื่องเรื่องของความต้องการ แล้วก็ในเรื่องของตัวชี้วัดต่างๆ ที่เราจะได้เอามานำมาปรับปรุง แล้วก็ใช้ในเรื่องของการพัฒนาให้ถูกทิศทาง กับในหลักสูตรแล้วก็แนวทางในการเรียนรู้ของเราต่อไปค่ะ
การปรับการเรียนการสอนก็ต้องเป็นรูปแบบที่สอดคล้องกับสมัยใหม่ทำห้องเรียนให้น่าเรียนมากยิ่งขึ้น เรียนสิ่งที่เขาสนใจเพื่อที่เขาจะได้ปรับตัวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงได้อย่างคล่องตัว มีภูมิคุ้มกันในการที่จะตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงได้